สถานที่ก็พร้อมมากนะคะ
พร้อมมาก เราจัดสถานที่ไว้รองรับพี่น้องชาวเมืองเตาและนายกบอกว่า
หนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นควายที่ขอชมเชยว่ามีอัณฑะหรือไข่ที่สมบูรณ์นะครับ มีความกลมกลืนของร่างกายดีนะครับ เขาเกลี้ยงนะครับ ไม่มีเสี้ยนเลย แล้วก็ในส่วนของจมูกเนี่ยไม่มีกระ ถือว่าเป็นควายที่เป็นควายเผือกที่ มีรูปร่าง ลักษณะ ความเป็นเผือกเนี่ยค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะครับ แต่อยากเห็นในส่วนที่ มีความยาวของลำตัวอีกนิดนึงและความสูง ซึ่งเมื่อมาปะทะกับรุ่นใหญ่ก็จะเสียเปรียบเขาหน่อยนะครับ ส่วนอื่นการเลี้ยงดูผมว่าเลี้ยงได้ดีมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระดูก ในส่วนขาก็แข็งแรงนะครับ ในส่วนหมายเลขหนึ่ง ส่วนหมายเลขสอง หมายเลขสามใช่ไหมครับ หมายเลขสาม ตัวนี้เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกันในส่วนของ3ตัว4ตัวนี้ตัวนี้มีความลึกของลำตัว มีความยาวของลำตัวที่ดีมากนะครับ โครงสร้างของ แข้งขาเนี่ยถือว่าใหญ่ ในส่วนของ เสี้ยนบริเวณเขาก็มีเล็กน้อยนะครับ ในของส่วนของกลีบก็ ถือว่า ไม่มาก ส่วนหน้าตาก็ถือว่าเป็นควายเผือกที่มีความ สวยนะครับลำคอค่อนข้างจะยาวอกก็ มีการสะสมไขมันไม่มากเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นควายเผือกที่มีโครงสร้างใหญ่และก็ยาวในกลุ่มนี้นะครับ ส่วนหมายเลข2ตัวนี้ขอชมเชยว่าเป็นควายที่มีความกลมกลืนของร่างกายเยี่ยมมากใน3ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เก็บกระดูกในส่วนของไหล่สะโพก มองด้านข้างนี่เนียนหมดเลย นะครับ คอมีความใหญ่ ตัวนี้ถ้ามีอายุอีกนิดนึงนะครับ จะมีความยาวความสูงของลำตัวเนี่ย ผมว่าตัวนี้ในอนาคตมี นะครับ ซึ่งวันนี้เขาเมื่อมาเทียบกันแล้วเนี่ย ตอนนี้เขาได้เปรียบเรื่องของ ความกลมกลืนของร่างกายหน้าอกกว้างคอใหญ่นะครับ ส่วนเสี้ยนบริเวณเขาและกีบก็เช่นกัน ก็มีเหมือนกันนะครับ ภาพรวมแล้วส่วนสะโพกแล้วก็อัณฑะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะครับสะโพกใหญ่กว้าง อยากเห็นความสูงอีกสักนิดนึงความยาวอีกสักหน่อย นะครับ กรรมการตัดสินให้หมายเลข3ได้ที่1ครับ
หมายเลข3นะฮะแก้วสยาม
หมายเลข 2ได้ที่2ครับ และหมายเลข1ได้ที่3ครับ ขอบคุณครับ
เหลือเบ้นะฮะ ได้ที่2และแก้วมังกรได้ที่3ใช่ไหมฮะ ขอเสียงปรบมือให้ทุกรางวัลด้วยครับพี่น้อง